ทีนี้เรามาระดับย่อยกันนิดนึงก็คือมาดูกันเฉพาะบ้านเราเนี่ย
ครับ
บ้านเราก็มีหลาย ๆ เรื่องเหมือนกันที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้ แล้วมันก็เป็นประเด็นทำให้บ้านเราเองที่เคยมีนักท่องเที่ยวชื่นชมว่ามาแล้วปลอดภัยกลับกลายเป็นภาพลบตรงที่ว่ามาแล้วจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า จุดเริ่มต้นมันจุดเล็ก ๆ แค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมจากกรณีที่นักแสดงชาวจีนซิงซิงเขามาแล้วเขาก็ถูกหลอกไปจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไปอยู่ประเทศเมียนมา
ซิงซิง คือ
ปัญหาเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้เกิดมันเราไม่ได้สร้างเลยนะ
ฮะ
มันไม่ได้เกิดจากเราเลย
และที่สำคัญนะฮะ ซิงซิงไม่ใช่นักท่องเที่ยว
อืม
เขาถูกหลอกมาว่าจะได้งานที่ไทย แต่ว่าก็ข้ามไป
อืม
คือปัญหาที่ที่หากันเจอล่าสุดนี่ก็เช่นกัน
ค่ะ
เขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวฮะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาบ้านเราเนี่ยยังมีความปลอดภัยและนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังมาอยู่แต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ใช่ค่ะและหลังจากนี้มั่นใจได้เลยนะคะว่านักท่องเที่ยวที่เคยเดินทางมาท่องเที่ยวบ้านเราเขาจะมากันตามปกติแน่นอนเพราะว่าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าไม่นิ่งนอนใจเนี่ยท่านก็เชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยเปิดทำเนียบรัฐบาลมาพูดคุยกันหน่อยว่าเราจะหาทางเรียกความเชื่อมั่นกลับมายังไงดีหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาแล้วเราต้องเรียกความเชื่อมั่นให้มันกลับคืนมาให้ได้โดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยท่านก็เชิญมาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกนายรัฐชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศและพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็มากันครบเลยค่ะมาหารือกันทั้งสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวและมาตรการที่เราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวได้ค่ะ
คือนายกบอกในที่ประชุมว่าต้องขออนุญาตนัดประชุมกับทุกหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวเพราะขณะนี้มีข่าวลือและมีการใช้ ไอ โอ ในการปั่นกระแสว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวซึ่งตนเองได้รับแจ้งจากทุกฝ่ายที่รู้จักกันมายาวนานได้ส่งข้อความผ่านไลน์มาว่ามีความเป็นห่วงเรื่องนี้และได้ยินมาอย่างหนาหูจึงได้มีการติดตามกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและทราบข้อมูลที่แท้จริงเพราะฉะนั้นจึงอยากให้ทุกฝ่ายนั่งคุยกันและหาทางออกร่วมกันว่าเราจะมีการสื่อสารกับทั้งโลกอย่างไรเพื่อสร้างความมั่นใจว่าหากมาประเทศไทยจะมีการมาตรการดูแลอย่างดี
ท่านนายกรัฐมนตรีพูดในที่ประชุมเนี่ยค่ะท่านก็เหมือนกับพูดภาพรวมไปเลยและหลังจากนั้นค่ะใช้เวลาการประชุมสักระยะท่านออกมาเล่าสิ่งที่ประชุมเกิดขึ้นให้กับทางนักข่าวฟังท่านก็มาเปิดเผยเลยค่ะว่า วันนี้ที่คุยกันเนี่ยค่ะ ได้คุยกันว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา มันมีการปล่อยข่าวเกิดขึ้น โดยใช้ ไอ โอ ใช้ข้อมูลข่าวสารที่ไม่เป็นจริง อย่างกรณีเรื่องที่ว่าเดินทางเข้าเมืองไทยแล้วจะถูกลักพาตัว ท่านนายกท่านย้ำเลยนะ โอ้โห เรื่องนี้เรื่องใหญ่ของรัฐบาลเลยนะคะ พอมันมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้น ดังนั้นเราเองจะต้องหาทางออก และเตรียมเรื่องของความมั่นคงให้เต็มที่ เพื่อที่นักท่องเที่ยวเขาจะได้มั่นใจว่าเขาเดินทางมาบ้านเราแล้วเขาปลอดภัยแน่ พอถามถึงตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยนะตอนนี้ ท่านนายกท่านยืนยันนะคะว่าณตอนนี้ยังไม่กระทบนะคะ ตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามายังเยอะอยู่ แต่ว่าพอมีการปล่อยข่าวออกไป มันไปกระทบตรงไหนรู้ไหมคะ มันไปกระทบในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยเลย คือถ้าใครเคยมาแล้วเนี่ยเขาจะมาอีก
เขาเข้าใจเขารู้ว่าสยามเมืองยิ้มยังอยู่
เขาเข้าใจดี
แล้วก็มีความปลอดภัย แต่มือหน้าใหม่สิ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวใหม่ๆที่เราต้องการเพิ่มให้ได้เป้าเกือบ สี่สิบ ล้านเนี่ย สี่สิบ ล้านนี่คือก่อน ก่อนโควิดนะ
ค่ะ พอทีเนี้ยหน้าใหม่ๆเนี่ยเขาไม่เคยมาไงคะ เขาก็ไม่มั่นใจ ก็เลยทำให้เขายกเลิกการจอง แต่ในส่วนของคนที่เคยมาแล้ว ท่านนายกยืนยันเลยว่าบางทีมาเนี่ยมาทุกปีด้วยนะ ไม่ได้มาปีเว้นปี บางคนมาทุกปี ไม่ห่างหายไปไหนเลย ส่วนคนที่ยังไม่เคยมาพอได้รับข่าวปลอมไปอาจจะกลัวบ้างอะไรบ้าง ดังนั้นรัฐบาลจึงได้มีการเตรียมเรื่องของการสื่อสาร เพื่อจะบอกกับนักท่องเที่ยวเหล่านี้ว่ามาเที่ยวไทยได้ไม่ต้องกังวล ท่านนายกท่านก็ยกตัวอย่างตัวท่านเองเลยค่ะ ว่าท่านจะเป็นพรีเซนเตอร์คนหนึ่งเลย ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะอัดคลิป แล้วให้ เอ ไอ ช่วย ช่วยยังไงรู้ไหมคะ ช่วยก็คือว่าตัวท่านเองยืนพูด แล้วให้พูดเป็นภาษาจีน ท่านบอกว่าที่ท่านจะต้องให้พูดเป็นภาษาจีนเนี่ย เพราะว่าจริงๆ ถ้าท่านพูดเป็นภาษาไทยปุ๊บ แล้วมันจะมีเหมือนซับไตเติลภาษาจีนอยู่ข้างล่าง และให้คนอ่านเอาเนี่ย ท่านบอกทำคอนเทนต์แบบนี้ท่านลองดูแล้ว ไม่นิยม
อืม
คนไม่ค่อยดูกัน คือหรือคนดูเสร็จก็อ่านแบบคร่าวๆ ดูสั้นๆ ดูไม่จบ
ท่านเลยจะใช้ เอ ไอ สู้กับ ไอ โอ
ค่ะ ท่านเลยใช้
<laughs>
เอ ไอ โดยแปลงเสียงเนี่ยพูดเป็นภาษาจีน
เป็นภาษาจีนอ่า
เพราะว่าตัวท่านเองท่านบอกท่านยอมรับตรงๆ ท่านไม่ได้เก่งภาษาจีนมากนะคะ
อืม
ดังนั้นท่านก็เลยคิดว่าการแปลเป็นภาษาจีน และพูดไปเป็นภาษาจีนได้เลยเนี่ย มันน่าจะดีและทำให้สื่อสารกันได้อย่างโดยตรง ตอนนี้เตรียมความพร้อมแล้ว ไทยเราจะเปิดบ้านรับนักท่องเที่ยวชาวจีน ท่านนายกท่านยืนยันว่ารายได้หลักของเราคือรายได้จากการท่องเที่ยว ดังนั้นเราต้องต้องทำทุกอย่างค่ะ ไม่ให้กระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยว และที่ท่านเรียกมาประชุมทั้งหมดณวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะต้องเดินทางไปประชุม World Economic Forum ที่เมืองดาวอส ท่านก็เลยบอกว่าท่านอยากทำทุกอย่างให้เสร็จก่อน คือจะได้สบายใจ ก่อนที่ท่านจะเดินเดินทางไปประชุมระดับนานาชาตินะคะ
คือและที่สำคัญเนี่ย เวลาไปต่างประเทศเนี่ยมันจะมีทวิภาคีได้พบปะกับคนสำคัญเหมือนที่อดีตนายกเศรษฐาทำอ่ะ
ค่ะ
แล้วผลพวงตรงเนี้ยมันมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยแต่มันจะเกิดเหมือนที่เราเห็นที่ผ่านมา
อืม
อ่ะมีเสียงของนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้ฮะ
จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจริงแล้วก็ยังไม่ได้กระทบนะคะถึงวันนี้จำนวนนักท่องเที่ยวยังไม่กระทบแต่ มีในเรื่องของการปล่อยข่าวออกไปที่ว่า คนที่ยังไม่เคยมาเมืองไทยเลยนักท่องเที่ยวยังไม่เคยมาเมืองไทยมีการ cancel trip ไปว่าเออเขาไม่เคยมาเขาก็เลยยกเลิกไปก่อนแต่จริงๆแล้วคนที่เคยมาอยู่แล้วหรือมาทุกๆปีก็ไม่หายไปนะคะอันนี้เราก็เลยชี้จุดกันว่าเราต้อง communicate กับใครต้องสื่อสารกับใครว่านักท่องเที่ยวกลุ่มไหนที่รู้สึกถึงผลกระทบนี้นะคะซึ่งทางกระทรวงท่องเที่ยวเองก็หาตัวเลขมาให้ได้ว่าจริงแล้วเนี่ยการที่คนที่ยังไม่เคยมาเมืองไทยและได้ข่าวปลอมพวกนั้นเนี่ยก็รู้สึกกลัวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมเรื่องการสื่อสารว่าเราสื่อสารให้กับคนจีนยังไงตัวดิฉันเองนะคะเดี๋ยวจะอัดคลิปนะคะซึ่งจะใช้ เอ ไอ ช่วยนะคะเพราะดิฉันพูดภาษาจีนไม่ได้นะคะแต่ว่าดิฉันใช้ เอ ไอ ช่วยพูดเป็นภาษาจีนเพราะว่าคอนเทนต์ที่เป็นภาษาไทยหรือว่าแปลข้างล่างอะค่ะไม่ได้ผลดีเท่าคนที่พูดเป็นภาษานั้นๆโดยเฉพาะที่ของจีนนะคะก็เดี๋ยววันนี้จะมีการอัดคลิปกันค่ะเป็นการแปล เอ ไอ เป็นภาษาจีนเพื่อจะสื่อสารกับคนจีนว่าเราเตรียมความพร้อมประเทศไทยมีความพร้อมในการที่จะรับนักท่องเที่ยวตำรวจดูแลพร้อมกระทรวงท่องเที่ยวจัด facility ทุกอย่างคือถ้ามาเมืองไทยก็คือสนุกแน่นอนมีสิ่งมีปลอดภัยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็แน่นอนการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของประเทศไม่อยากให้ตรงนี้กระทบกระเทือนนะคะ
เห็นไหมคะ เอ ไอ มีประโยชน์จริงๆค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราใช้ เอ ไอ ให้เกิดประโยชน์เนี่ยมันก็สามารถสื่อสารอะไรได้อย่างดีแล้วก็ตรงเป้าตรงจุดที่เราต้องการมากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันณปัจจุบันเนี่ย เอ ไอ เนี่ยก็มักจะใช้ในการหลอกลวงเหมือนกัน หลายครั้งปลอมเป็นเสียงคนนั้นปลอมเป็นเสียงคนนี้ แล้วก็ทำให้มันเกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องของการท่องเที่ยวเราก็ยังคงจะต้องติดตามตัวเลขการท่องเที่ยวกันต่อว่าเดี๋ยวไป ถัดจากนี้ไปแล้วพอท่านนายกท่านอัดคลิป เป็นภาษาจีนแล้ว ช่วงตรุษจีนนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางกันมามากน้อยแค่ไหนนะคะนักข่าวมีเรื่องนี้ไปถามคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเหมือนกันท่านก็ย้ำเลยนะคะว่ามาตรการในการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยทางกระทรวงท่องเที่ยวเองเน้นเลยเลยค่ะไปที่ตลาดของคนจีนเป็นหลักเลยซึ่งสำนักงานการท่องเที่ยวในประเทศจีนเองเขาก็ทำการบ้านอย่างหนักด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเรื่องของการยกเลิกเที่ยวบินที่จะเดินทางมาไทยทางไทยเราเองจับมือร่วมกับเขาต่างคนต่างช่วยกันซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะก็เพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ข้อเท็จจริงก็คือว่าไอ้ตัวเลขที่มันถูกยกเลิกไป ย้ำนะคะว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยเที่ยวไทยมาก่อน และก็เป็นนักท่องเที่ยวจากเมืองรองของประเทศจีนแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่เคยมาท่องเที่ยวในเมืองไทยแล้วไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มที่เขามาเที่ยวเองเขาไม่เคยคิดจะยกเลิกการมาเที่ยวไทยเลยนะคะและก็ยังยืนยันจะมาเที่ยวไทยเหมือนเดิมอย่างตัวเลขล่าสุดเลยค่ะที่มีการรายงานกันเอาใกล้ๆนี้เลยก็คือวันที่ สิบห้า สิบหก ที่ผ่านมาสองวันนี้ มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าไทยตกวันละประมาณ สองหมื่น คน จากปกติเนี่ยมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน คนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน เห็นไหมคะ ตัวเลขมันเพิ่มเพิ่มสูงขึ้น มันไม่ได้ลดน้อยลงเลย แต่ว่าสาเหตุที่ท่านนายกท่านต้องเรียกประชุมในวันนี้ เพราะท่านก็เกรงว่าเดี๋ยวถ้าไม่ประชุมวันนี้ปล่อยไปเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวเหตุการณ์มันจะบานปลายแล้วก็ไปกระทบการท่องเที่ยวมากกว่านี้ค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็จะมีการมอนิเตอร์ตัวเลขอยู่ตลอดเวลานะ ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยภาพรวมเนี่ย พบว่าตัวเลขขณะนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวสูงกว่าปีที่แล้วเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับ หนึ่ง มกราถึง สิบหก มกรานะ ดังนั้นหากสร้างความเชื่อมั่นแล้ว ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามามากขึ้น ซึ่งรัฐบาลเนี่ยพยายามจะเน้นก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึง โดยมีการประสานงานไปยังสถานทูตจีน และมีการพูดคุยกันมาตลอดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวยังย้ำด้วยนะครับว่ากรณีที่มีนักแสดงจีนหายตัวไป หรือหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้เกิดจากการมาท่องเที่ยว แต่เป็นการถูกหลอกให้มาทำงาน โดยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และผู้บัญชาการทหารบก ในเรื่องของการดูแลพื้นที่ และด่านช่องธรรมชาติต่างๆเนี่ยรวมถึงการเข้าออกพื้นที่ตามชายแดน โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดที่กำลังเป็นประเด็นคือที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายกรัฐมนตรีมีสั่งการให้ดูแลอย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจตระเวนชายแดน ทหาร ทหารพราน ที่ต้องช่วยกันดูแลช่องทางทางธรรมชาติ ที่เขาใช้ข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ เราดูแลในส่วนของบ้านเราแล้วจริงๆแล้วในหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ จนเป็นประเด็น เสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆแบบนี้ค่ะ ทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวท่านบอกว่า วิจารณ์กันหนักเลยนะคะ หนักถึงขั้นว่าบอกว่าประเทศไทยของเราเป็นฮับของอาชญากรรมข้ามชาติ
อืม
และคนที่วิจารณ์นี่ไม่ใช่ใครฝ่ายค้านค่ะ
ครับ
คือบ้านเรากันเองเนี่ยวิจารณ์แบบนี้ รัฐมนตรีท่องเที่ยวคุณสรวงศ์ท่านเลยบอกว่า อ่ะถ้าจะวิจารณ์กันอย่างนี้เอาที่สบายใจเลยแล้วกัน เอาเป็นว่าสิ่งต่างๆที่พูดออกมาอยากจะให้คำนึงนิดนึงค่ะว่าไม่อยากให้ส่งผลกระทบกับประเทศชาติ
<chuckles>
เรื่องใดที่เป็นเรื่องการเมืองบางทีเราต้องตัดออกไปบ้าง ทุกฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่ใช่ว่าจะเห็นตรงกันข้ามไปเสียหมดจนทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศนั้นเสียหายขอให้ทุกคนนึกถึงภาพลักษณ์เป็นสำคัญและให้เกิดความเชื่อมั่นว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบ้านเราแล้วมันจะเกิดความปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ คุณสรวงศ์ก็อธิบายว่าอย่างนี้นะคะก็เหมือนกับขอความร่วมมือค่ะ
ฮะ
ถ้าเกิดจะมาวิจารณ์กันถึงขนาดว่าโอ้โหเราเป็นทัพของอาชญากรรมเนี่ยมันน่ากลัวนะคะ
คือจริงๆรัฐบาลเนี่ยฟังเสียงทุกเสียงนะ แล้วก็นำมาปรับปรุงพัฒนาอะไรที่จะทำให้ประเทศดีขึ้นเนี่ยฟังนะ
ค่ะ
แต่มันต้องเป็นข้อเสนอแนะไม่ใช่ประณามประจานอะ
อืมเดี๋ยวมันกระทบต่อประเทศเราทั้งภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ
<chuckles> ครับ ฮะ
มีเสียงคุณสรวงศ์ฟังกันหน่อยค่ะ
จริงๆแล้ว เราพยายามเน้นก่อนตรุษจีนที่จะถึงเนี่ยนะครับโดยการประสานไปยังสถานทูตจีนด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมีการพูดคุยกับทางสถานทูตมาโดยตลอดเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าแต่ละเคสที่ผ่านมาแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวเองได้มีการติดตามตัวของผู้ที่มีผลกระทบหลายๆคนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะครับเป็นการหลอกมาทำงานซึ่งประเทศไทยเป็นทางผ่านนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเคสของนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยแล้วถูกหลอกหรือว่าถูกจับตัวนะครับมาเนี่ยมาในเคสของการถูกหลอกมาทำงานทั้งสิ้นครับไม่มีการ มีเคสของนักท่องเที่ยวเลยครับ
ก็สอดคล้องนะครับในวันนี้เนี่ยมีรายงานว่าโฆษกกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนเนี่ย ประกาศเตือนประชาชนขอให้ระมัดระวังหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อหลอกลวงไปทำงานต่างประเทศซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยกลับเป็นขบวนการฉ้อโกงข้ามพรมแดนหลังจากมีครอบครัวเหยื่อเนี่ยถูกล่อลวงเดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยขาดการติดต่อหรือติดอยู่ในบ่วงอาชญากรรมเดินทางก็เข้ามาร้องขอความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นกระทรวงความมั่นคงสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยได้แนะนำครอบครัว ที่กำลังจะจัดกรณีญาติที่สูญหายหรือถูกกักขังในต่างประเทศเนี่ยให้แจ้งมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นและขอความช่วยเหลือในช่องทางทางการซึ่งรวมถึงสถานทูตจีนขณะที่หน่วยงานความปลอดภัยทางสาธารณะเนี่ยก็จะคงปราบปรามการฉ้อโกงทางโทรคมนาคมอินเทอร์เน็ตข้ามพรมแดนอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะศูนย์กลางฉ้อโกงที่กำลังเป็นประเด็นอย่างเมืองเมียวดีของเมียนมาโดยไม่ได้มีการกล่าวถึงประเทศไทยในเชิงลบแต่อย่างใดอันนี้จีนนะฮะที่ผมอ่านเนี่ยของจีนนะฮะ
ค่ะ คือทางการจีนเขาก็เข้าใจดีนะคะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
แล้วมันมาเชื่อมโยงกับบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นเพราะบ้านเราเป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งของอาชญากรรมนะคะเขาก็เลยพยายามจะเตือนคนของเขาเองค่ะว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการถูกล่อลวงมากกว่านะคะในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมันก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีข่าวว่าซิงซิงนักแสดงชาวจีนหายไปหลังจากนั้นก็เริ่มมี ชาวจีนคนอื่นๆที่เป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยหายตัวไปบ้างยังตามไม่เจอบ้างอย่างล่าสุดกรณีของนายหยางเจอฉีในแบบชาวจีนที่เขาบอกว่าหายตัวไปจากบริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วบิดาของเขามาขอให้ทางการไทยเราช่วยตามหาเนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็บอกว่าที่ผ่านมาหน่วยงานด้านความมั่นคงทำงานกันอย่างหนักแล้วนะคะและก็เลยอยากให้สื่อมวลชนช่วยด้วยเพราะว่าบางครั้งค่ะคุณผู้ชมถ้าเราไปประโคมข่าวเรื่องเหล่านี้มากขึ้น คนจีนเองเขาก็อาจจะคิดว่าบ้านเราเนี่ยมีปัญหา ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เราพยายามที่จะตรวจสอบและทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ ดังนั้นกรณีของข่าวต่างๆเนี่ยนำเสนอได้ แต่อยากจะให้นำเสนออยู่ในขอบเขต ไม่ใช่ว่านำเสนอแล้วมันทำให้ประเทศได้รับความเสียหาย หรือว่าการท่องเที่ยวเกิดความสะเทือน ท่านก็บอกว่าทุกแง่มุมเนี่ยตอนนี้ดูอยู่ และอย่างกรณีของซิงซิงเอง ถ้าดูเป็นตัวอย่างก็จะเห็นเลยว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้อย่างรวดเร็วเลย แล้วก็นำตัวเขากลับมาได้ จนเขาขอบคุณบ้านเรา อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี ดังนั้นอะไรที่น่ายินดีตรงนี้ค่ะ เราก็ชื่นชมกัน ใช่ไหมคะ เขายังชื่นชมรัฐบาลไทยเลย
ซิงซิงนี่ขอบคุณแล้วก็บอกว่าไม่กลัวแล้วก็จะกลับมาเที่ยวประเทศไทยด้วยนี่คือคนที่เขาเป็นเหยื่อนะ
อ ค่ะ อืม
เออเขาก็ยังมั่นใจประเทศไทยแล้วตอนเขามาเนี่ยเขาก็มาประเทศไทยเขาไม่รู้สึกอะไรจนเขาข้ามไปอ่ะเขาถึงรู้เลยว่านี่ไม่ใช่ประเทศไทยและเขาก็รู้ต่อเลยว่าเขาโดนหลอกแล้ว
ค่ะ
เขาโดนหลอกแล้วแล้วก็พอเข้าไปกระบวนการนั้นถูกจับโกนหัวก็ว่าไปเลย
อืม
อันนั้นก็คือเขาก็พูดถึงประเทศไทยและเขาบอกเขาจะกลับมา
ค่ะ
อ่ะไปดูจเรตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะว่าพลตำรวจ พลตำรวจเอกธัชชัยปิตานีรบุตรเนี่ย ท่านดูแลในเรื่องนี้โดยเฉพาะเดินทางไปนี่เลยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากเลยไปที่แม่สอดเลยเพื่อประชุมหารือเรื่องการคัดกรองแยกเหยื่อเรื่องการวางมาตรการโดยตำรวจภูธรแม่สอดฝ่ายปกครองตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากกองกำลังนเรศวร และพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อวางมาตรการให้ชัดเจนเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจนทั้งนี้เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงและการค้ามนุษย์หรือเข้าไปทำงานอย่างผิดกฎหมาย
ไทยเราเองจะต้องมีการประสานกับทางสถานทูตจีนอย่างเคร่งครัด จะได้ตรวจสอบว่าสมมติว่าพอเจอคนคนหนึ่งเดินทางเข้าไปปุ๊บเขาเดินทางไปท่องเที่ยวจริงๆ
ฮะ
หรือเขาเดินทางไปเพราะโดนหลอกลวง โดนล่อลวงไปเหมือนอย่างกรณีของนักแสดงชาวจีน หรือในแบบชาวจีน และพอสถานทูตเห็นปุ๊บก็จะไปตรวจสอบข้อมูลฐานข้อมูลที่มีอยู่เดิมว่าเอ๊ะชื่อของคนคนนี้ใช่ชื่อคนที่เคยถูกบอกว่าสูญหายไหมหายตัวไปไหม
ครับ
ถ้าใช่ตรงปุ๊บดำเนินการช่วยเหลือทันที
คือมันมีช่องทางทางธรรมชาติเนี่ยเยอะมาก โดยเฉพาะ อ่า ทางเมียวดีที่ตรงข้ามกับแม่สอดเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมัน มันง่ายมาก บางทีเขาเดินข้ามกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ทางทหารตำรวจเนี่ยเขาซีลเลยนะ แม้กระทั่งที่เมืองกาญด่านเจดีย์สามองค์เนี่ย เขาก็เอาโดรนขึ้นตรวจการเลยนะ ว่าถ้าใครเห็นแบบจะเข้าท้องธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะชาร์จเลย อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าสองชั้นเลยนะ
ค่ะ
ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีเลย อันนี้คือเร่งที่สุด
อืม
แล้วก็มีการยืนยันจากทนายรัชพลศิริสาครเนี่ยว่าในแบบคนดังกล่าวเนี่ยได้รับการช่วยเหลือกลับประเทศไปแล้วจริง ทางครอบครัวเนี่ยทำหนังสือขอบคุณทางสถานทูตจีน และทางการไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว
ค่ะทนายรัชพลเนี่ยคือทนายความที่เป็นคนออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก่อนนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าพอเห็นกรณีของซิงซิงที่บอกว่ามาเมืองไทยเราแล้วจู่ๆก็ไปอยู่แถวๆแม่สอดจังหวัดตากคุณพ่อของนายแบบจีนคนนี้ก็เลยเกิดความไม่มั่นใจว่าเอ้ยเหมือนกันเลยลักษณะนี่คล้ายกันเลย
พามา ฮะ เหมือนซิงซิง เหมือนซิงซิง
คือการเดินทางเหมือนกันเลยไปยังไงแบบไหนติดต่อกันและหายการขาดการติดต่อกันไปตอนไหนยังไง
อืม ขาดการติดต่อ ใช่
สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะพอมาประสานกับเราเราเองก็พร้อมกับประสานกับทางสถานทูตจีนแล้วก็ในพื้นที่ด้วยจนกระทั่งล่าสุดนายแบบจีนคนนี้ก็ปลอดภัยเดินทางกลับจีนไปเรียบร้อยแล้ว
มีข่าวดีครับวันนี้ Agoda แพลตฟอร์มท่องเที่ยวยอดนิยมของโลก
ค่ะ
สำรวจแล้วครับ เป้าหมายอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวต่างชาติ อันดับหนึ่งที่อยากจะมาเฉลิมฉลองตรุษจีนเนี่ยคือกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
อันนี้อันดับหนึ่งเลย
ตัวเลขนี้ชัดเจนเลย
ชนะต่างชาติด้วย
อืม
ชนะทางด้านญี่ปุ่น นิวยอร์ก เกาหลีใต้ นี่คือกรุงเทพเป็นอันดับหนึ่ง แล้วเป้าหมายถ้ามาประเทศไทยอะนอกจากกรุงเทพแล้วที่ไหน ภูเก็ต หาดใหญ่ อันเนี้ยเป็นอันดับหนึ่ง ตรุษจีนนี่ฮะ คนทั่วโลกเป้าหมายอยากจะมาเมืองไทยเพื่อเฉลิมฉลองตรุษจีนครับ
หลายๆอย่างนะคะที่ไทยเราเป็นเรื่องอันดับหนึ่งอาหารเราก็เป็นอันดับหนึ่งของคนที่ชื่นชอบอาหารหลากหลายรสชาติบอกว่ามาบ้านเราเนี่ยเวลารับประทานอาหารไปมันมีครบทุกรสชาติจริงๆ
ครับ ฮะ
คุณจะเอาเปรี้ยวหวานมันเผ็ดเค็มคือมีหมดครบรสจริงๆใช้คำนี้ได้เลยแล้วเวลามาท่องเที่ยวอีกหนึ่งอย่างที่เขาชอบกันค่ะเขาบอกมาเมืองไทยเนี่ยใช้เงินไม่เท่าไหร่เองเขาสามารถมาอยู่ได้สมมติเขามีเงินเกษียณอายุ
อ๋อ
อย่างฝั่งยุโรปเนี่ยเขามีเงินเกษียณอายุมาก้อนหนึ่งเขาบอกมาอยู่บ้านเราได้อย่างสบายๆครึ่งปีเลยค่ะ
ก็ที่ผมเพิ่งเดินทางไปทางเชียงรายมาเนี่ยก็พบชาวญี่ปุ่นน่ะที่เกษียณอายุอ่ะ เขาก็หอบเงินมาอยู่ที่แถวเชียงรายเลยนะ คือเงินเขาเขาพอที่จะใช้ดูแลจนกระทั่งเขาเขาจากโลกไปเลย เขาก็มาอยู่และอากาศดีเขามีความสุขมาก
อืม ค่ะ
คือบังเอิญนั่งเครื่องบินแล้วก็คุยกัน
อืม
แต่เขาพูดไทยได้นะ ผมไม่ได้พูดญี่ปุ่นนะ
อ่าหลายๆครั้งนะคะที่บ้านเราก็จะมีข่าวว่าติดอันดับเรื่องของการน่าท่องเที่ยวเราก็จะชื่นชมยินดีกันแต่ว่ากรณีของข่าวที่มันเกิดขึ้นแล้วบอกว่าไม่เกิดเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นเนี่ยค่ะเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเห็นไหมคะแป๊บเดียวเลยเราก็เร่งแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้คนที่ไม่เคยมาท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวจากจีนที่อยู่ที่เมืองรองเขาก็จะปรับเปลี่ยนทัศนคติของเขาและก็กลับมาเที่ยวไทยเหมือนกับคนอื่นๆที่เคยมาเที่ยวก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มาเกือบจะทุกปีทุกปีด้วยนะคะ
ครับ ครับ ก็ตรุษจีนพวกเราก็คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพราะเราเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครภูเก็ตหาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ